โอ้สั่นขาสั่นนะ
ไอ้ขุน
โอ้ย
ง่อยแดกเลยหรือมึง
เสียเวลาแล้วกูจะถึงวัดไหมเนี่ย
อายอาย
ไม่เป็นไร
อายเหรอ
เดี๋ยวกูจะบอกให้ว่าทำไมกูถึงชอบน้ำค้าง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ว่ากูเจอน้ำค้างอย่างน้ำค้างจะพูดว่า กูพูดว่าสวัสดีจ้ะค้างจ๋าค้างก็ต้องบอกว่าว่าไงจ๊ะพี่ขุนจ๋า
เอ
อีค้างเนี่ยนะ
้ ย
เออ
จริงนะ
จริงเดี๋ยวพวกมึงรอฟัง
โอเค
กูจะรอดู
ครับ
ครับ
อ๋อ
ไป
ครับ ขอบคุณครับ
พี่คนเมื่อกี้ทำของใส่ถั่วไปกูกินไม่หยุดเลย
เติ้ลขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ไอ้นะ พี่บอลคลองสี่อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ใครอะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ๋อสวัสดีพี่บอลคลองสี่ด้วยนะครับ
อ๋อ
ที่ให้น้องเติ้ลคลองตันมาขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
แน่
ขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากไปแล้วรางวัล
ครับขอบคุณครับ
มากเลย
ขอบคุณค่ะ
เสียเวลา
เป็นไง
ดีดีชอบ
ชอบคือ
อย่าให้ตกไปถึงมือกูบ้างนะ
<laughs>
อะไร
ฝั่งนี้เขาบ่นอะไรเขา
ฮะ ไม่รู้ เขาสนุกเขาแหละมา
ก็กูบอกแล้วเขาเป็นเนื้องอกมึง
เดี๋ยวกู
เนื้อคู่
เดี๋ยวดู
แป๊บนึงมึง เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
ผัวพี่คนเมื่อกี้มาต่อยกูบอกว่า
<laughs>
ใครครับอ๋อนี่
โอ้ย
ออกมาครับ
สองคนสองคน
คน
ขอบคุณมากครับ
นี่แหละเนื้อ
เห็นไหมกูบอกแล้วอย่าให้ถึงหมู
ขอบคุณมาก
อวยพรเขาด้วยอวยพรเขาด้วย
นี่แหละเนื้องอกพ่อดา
ครับก็ขอให้อายุมั่นฝันยืนชุ่มชื่นจิตวนาผ่องโสภิตสำลิดผลสุขล้ำสำราญบรรดาดลพระล้นก้าวหน้าสถาพรพอได้ล้ำพอได้เลิศพอได้ประเสริฐ ขอให้เป็นของพวกผมครับ
อ้าว
สาธุอะไรอ่ะ
ให้เขาตี
โอ้ยของดีๆเอาไว้เองเถอะ
อ๋อ
แบ่งๆกัน
ฟังนะ ค้าง ค้าง
รอฟัง
ค้างจ๋า
เรียกทำหาอะไร
ทำหาย
เรียกทำ
หัวเราะหาพ่อเหรอ
พ่อกูตายแล้ว
แสดงว่าเข้าไม่ถูกเส้น เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังดีกว่า
เอาอีกแล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เรียกเสียง
อ๋อ
โอ้นึกว่าแมวปีนหลังคาบ้าน
มึงนี่ถ้าจะบ้านะมึงเนี่ย นะอีนี่
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแม่
รุ่นนี้ไม่ทันแล้ว
เป็นห่วงซะด้วย
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000
เรียกหาพ่อมึงเหรอ
เรียกหาพ่อเรียกหาพ่อ
เรียกหาพ่อโอ้เรียกหาพ่อเหรอ
พ่อมึงตายเหรอ
ใช่พ่อกูตายแล้ว
เดี๋ยวกูคุยเองไม่ต้องเสือก
พ่อกูก็ตาย พ่อกูตายยัง
ใกล้ตายแล้ว
สวัสดีครับ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ยขุน ฮะมึงบ้าหรือเปล่า
พี่
มึงมาขวางทางกูทำไมกูมีธุระกูรีบ
เข้าใจครับพี่ทางจะไปไหนล่ะครับ
กูจะไปเที่ยวกับเพื่อน
ไปเที่ยวกับเพื่อนเที่ยวที่ไหนครับ
คลองสาม
คลองสาม
เฮ้ยรถหมอมาว่ะ
ไม่ใช่
พี่ไปด้วยได้ปะ
เฮ้ย
ไอ้ขุนสติแตกไปแล้ว
เพื่ อน กูว่าเขาชอบเสียงผู้ชายที่แบบสุขุมนุ่มลึกว่ะ
สุขุมนึกเหรอ
แบบว่าโทนต่ำๆสุขุมนุ่มลึก
อ๋อได้ อ๋อนี่น้ำค้างจะไปไหนเนี่ย ไม่เจอตั้งนานเลยอ๋อไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่ผมเยอะ
โดนเส้น
มึงนี่
โดนเส้น โดนเส้นไว้ เฮ้ยคุณลืมบอกเฮ้ยอีกครั้งไม่ชอบเพลงสาวสวนแตง
มึงเหมือน
พี่ลองให้ฟัง
มึงไม่ต้องร้อง
สาว พี่ลองให้ฟังพี่ลองให้ฟังพี่ลองให้ฟัง เออไป สาว ส่วนตัวเองแห่งเมืองสุพรรณ ชื่อเสียงนก
เต้นค้าง เขาชอบ
กูไม่น่าส่งให้มึงดูเลยนะ
ไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่ผมเยอะ
เอาเฮ้ยค้างไปไม่เป็นเลยเว้ย
โดนเส้นเลย
สาว
เออสาวอีกแล้ว
ฮึบ1 2 3
หอมเออหอมเออหอมหลอกก็ทีนี้ทีเดียวทีเดียวไอ้ที่ทีเดียว
เฮ้ยอันนี้เขาไม่คุ้นหู
คุณหนู
อันนี้เขาไม่คุ้นหู1 2 3อึ๊บ สวัสดีท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะทำนักร้องขึ้นมาใหม่คนหนึ่ง ให้กับครูสุรพลสมบัติเจริญ
มึงเนี่ย
ไม่ได้เจ้าชู้แต่เนื้อคู่ผมเยอะ
เขาก็อยู่ของเขาดีๆเนี่ย เดี๋ยวเป็นไวรัลอีกเนี่ย
ไปหาฟังกันเอา
ไอ้ขุน
พี่รักน้ำค้าง
อะไรนะ
พี่ขุนรักน้ำค้างจ้ะ
ตายจริง นี่ผู้ชายบอกรักเราเหรอเนี่ย
สว่างสุนทร เมืองสุพรรณ ชื่อเสียงน้องฟัง
ไอ้คน รัก
วันนี้ยังไงก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นเขาดูด้วยเขาได้รู้
รัก รัก มึงบอกรักกูเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ
คุณรักน้ำค้าง
รักที่สุดเลย
รักชิบหายอะไรล่ะ มึงเป็นอะไร
ไม่ได้ผลเว้ยเฮ้ย
จะบ้าได้ไง อย่ามาล้อมคอกออกไปไอ้คุณ ไม่มีสกุล อย่ามาเกี่ยว มึงมันแค่เกือก อย่าเสือกมาเกี่ยว อย่ามาข้องเกี่ยวก้าวกาย น้ำค้างผ่องผุดประดุจดังเพชร มึงน้ำมันแค่เศษ กลัวทราย มึงกล้ามากนะไอ้คุณ ทุย
อุ้ย
น้ำค้างถมน้ำลายใส่หน้าเจ้าขุน
ไอ้คุณโกรธแน่มึงเคยดู เฮ้ยดูขั้นนี้แล้วอ่ะ
ยกมือขึ้นลูก
แล้วด่าอีกครั้ง
จูบน้ำลาย
อุ้ย ไอ้ชิบหาย
บ้าปอก
มึงจูบทำไมเนี่ยมึงเขียวอือเลย
เพ
ช่างหอมเหลือหลายเสลดชื่นใจจังเลยไอ้ขุนไม่เคยทุเรศอยากกินขี้เสลดเหลือหลาย
อเจอ ไอ้สกปรก
อีก 3 เดือนให้หลังไอ้ขุนจึงจะล้างน้ำลาย
โอ้ยมีหมูด้วย
โอ้ย
เฮ้ยกูเถอะไหวอยู่ไม่ไหวแล้วอ้วกอ้วกแตก
เฮ้ยเอาหน่อยดีวะเฮ้ยเอาหน่อยขอน้ำค้างนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขอน้ำค้างนะ
เฮ้ยอย่าเข้ามา
ขอน้ำค้างนะเว้ยขอน้ำค้างนะ
ไม่เอา ไม่ต้องมาใกล้กู
น้ำค้างคือหนึ่งในใจของเจ้าขุนเสมอครับ